เฮ้ยมาดูในตู้สุ่มโปเกมอน อันนี้มานอกเมืองนะ ตู้นี้มีตั้งแต่ rate ห้าร้อยเยนพันเยนพันเยนมีได้อะไรบ้างสองแบบ มีสามพันเยน ตู้แบบดูมีมาตรฐานนะเดี๋ยวเราลองมาลองเล่นดูบักครั้งเดียวนะ สามพันเยนดู อ๋อ อันนี้เป็นเพิ่งสังเกต อันนี้เป็นตู้สุ่มของดองกิ
ทำไมอ่ะ อ๋อเฉพาะดองกิเท่านั้นถูกไหม
มันมีสามกล่องเหรอ มันส่งให้สามกล่องเลย อ่าลองดูนะทีละกล่องก่อน ฮึด อ่ะได้อะไรเนี่ย อันนี้เป็น เอ อาร์ นะ เอ อาร์ ถือว่าโอเคอยู่ ได้สองใบฮึดโอ้โห ดูสภาพแล้ว ไม่น่ารอด โอ้โห อันนี้ อันนี้น่าจะเกลือแบบเค็มๆเลย เขาบอกมีโปเกมอน มี มีปิกาชูด้วย โอ้โห วางเลเซอร์ให้ใจฟู อือหือ นะ ประมาณนี้ จบละ สามพันเยนกูปิวละ บ๊ายบาย เฮ้ย นี่นี่ตู้ใหม่เขามีให้เล่นเว้ย แบบสุ่ม ไม่ต้องคีบนะ สุ่มว่าได้เลขอะไร แล้วจะดันของออกมา เดี๋ยวเราลองดูนะ ก็เข้าไปแล้วดูนะ ดูว่า อ่ะ ดูเลขก่อน กดที่หนึ่งหยอดเหรียญหนึ่งเหรียญ ปึ๊บ ได้เลขอะไร ศูนย์ อ่ะ ไม่ได้ อันนี้เอาใหม่นะ ลองดูดิว่า reward จะได้อะไร ศูนย์อีกแล้ว ไม่ได้ เฮ้ย อยากรู้อ่ะ เอาเบอร์หนึ่งก็ยังดีวะ ศูนย์อีกแล้ว เฮ้ย มันต้องได้สิวะ มันต้องได้ดิ นี่เดี๋ยวลองใส่อีกสักสองสามตานะ พอแล้วนะ เฮ้ย เล่นเป็นวิทยาทานนะ เฮ้ย ใช่ป่ะ ได้ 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 อ๋อ ได้มาเป็น สต็อกบ็อกนะ ก็หยอดนะ จนได้ฮะ ได้หมายเลขหนึ่งนะ ได้ละ นี่ตู้กดการ์ดโปเกมอนใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่น นี่ ชุดอดีตกับอนาคตด้วยตอนนี้ก็ง่ายๆครับ ไม่ต้องอะไร ขอให้มันลง เฉียด ลองเล่นดู อีกเหรียญหนึ่งนะ เห็นปะ เฉียด ขออีกสองเหรียญนะ ตอนนี้ตาลายแล้วเพราะเล่นหลายๆตามันตาลายจริง อ่ะสุดสุดท้ายของสุดท้ายละอ่ะสุดสุดท้ายของสุดท้ายละ อือหือก็ก็ลองดูแล้วกันค่อนข้างยากพอสมควรบ๊ายบาย
เอ้า
เออได้แล้วตามแผนลนหมด น้องน้องเอาไปไปพี่ให้โอ้โหโทษโทษโทษค่ะ เอาคนละกระปุกโลกเอาไป โอเคครับโชคดีครับ งั้นเจอน้องที่ญี่ปุ่นนะ <laughs> ก็แฟนคลับ bye bye หน่อย bye bye กล้อง bye bye กล้อง โอเค bye bye เฮ้ยนี่ตู้กดขนมเมื่อกี้ลองนะได้มาถุงหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวอีกสองทีนะพอละ อ่ะเดี๋ยวอีกสองทีนะพอละ
เร็วไป
พอละนี่นี่วันนี้เจอตู้กาแฟนี่นี่ตู้ New Era เป็นตู้ขายหมวกอยู่ในสนามบินนะทั้งสนามบินอะไรนะ
อันนี้แหละ
ฮาริดะฮาริดะเขาบอกว่าเขาดังเรื่องหมวกใช่ไหมแต่เราเนี่ยซื้อนี่แหละเกงใน โอ้เกงในเขาดังเรื่องหมวกไม่เอาเอาเนี่ยเกงในดีกว่า เฮ้ยเป็นถุงด้วยเว้ยเฮ้ยไม่มาเป็นถุงด้วยเฮ้ยเกงในเว้ยนี่ไม่มีถุงด้วยถุงหิ้วด้วย ญี่ปุ่นเขาใส่ใจนะ ไอ้เกงในไว้เขาดังเรื่องหมวกไม่เอา นี่เกงในนะเฮ้ยโอเคนะ รีวิวอะไรเนี่ยรีวิวเกงใน ไอ้ไซส์โอเคได้ได้อยู่ได้อยู่นี่ เฮ้ยตรงปกตรงปกเนี่ยตรงปกอยากได้ก็ลองซื้อดู ไอ้โอเค อ่ะนี่นี่เจอตู้ บานเจสโต้โปเกมอนรุ่นเก่าโอ้รุ่นนี้ผลิตตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโอ้โหตู้เก่ามากวิธีการคือต้องใช้เงินครับก่อนที่เราจะใช้เงินนะครับเคาะหน้าจอสองทีเป็นกำลังใจให้ก่อนไปเรามาหยอดหนึ่งร้อยเยนก่อนนะ คือมันต้องปั่นให้ถึงตรงเนี้ยถึงจะได้รางวัล อ่ะ อ่ะ เออได้แล้วนี่ สิ่งที่เราได้ ได้สติกเกอร์ ปั่นทับตายได้สติกเกอร์อันนึงโอเคไม่เป็นไรงานของเล่นเด็กๆรางวัลเล็กๆน้อยๆแปะในใจเรากันบ๊ายบาย โอ้สามพันเยน รางวัลนี่มีตั้งแต่ PlayStation AirPods เครื่องหนีบขนมปัง มีสวิตช์มีสวิตช์มีอ่านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลุยลุยกันเลยเอาครั้งเดียวเลิกนะ ลูกเดียวพอนะ กุญแจป่ะ ตั้งแต่เล่นมานะไม่เคยได้คุณจงกุญแจ ประคำหิน ไหนว่า PlayStation สามพันเยนเจ็ดร้อยห้าสิบบาท อย่าหาเล่นเลย bye bye นี่ภรรยาพี่โบเล่นนะครับ ให้เขาลองหัดเล่นบ้าง เกมเกมไม่ยากเกมไม่ยากเกมไม่ยาก เอ้ยไม่เป็นไรกดไปเรื่อยๆให้เธอเล่นบ้างฉันเบื่อแล้วให้เขารู้ว่าเวลาถ่ายมันกดดันแค่ไหน
อ้าวหมดแล้วอ่ะ
อ่าหมดแล้วอ่า
เอาอีกเหรอ
อ่ามันมาถึงนี่แล้ว พี่โบเล่นเองละเอามาพี่โบมาเก็บต่อละ ยากเหมือนกันนะ ตาที่สุดท้ายละ ได้สักที ไปซื้อซุปเปอร์ก็ได้ไม่เหนื่อย นี่เจอตู้โบราณอีกตู้หนึ่งไหมกติกาคือต้องตักลูกแก้วให้ได้น้ำหนักตามที่เขาต้องการห้ามเกินห้ามขาดรางวัลนี่เลยจะได้เป็นนี่เลย A B C เป็นตุ๊กตานะมาอย่างแรกต้องใส่ร้อยเยนก่อนตอนนี้ต้องเลือกละก็กด stop นะโป๊ะนี่คือน้ำหนักที่เราต้องทำให้ได้สตาร์ทปุ๊บ เกินปะวะ โอ้โหเกินเดี๋ยวเราเล่นอีกทีหนึ่งอ่ะอีกทีหนึ่งนะก็มา ต้องไม่เยอะแบบเมื่อกี้
ไป
เพราะว่าประมาณนี้พอไม่เกินจากนี้ละอันนี้น่าจะประมาณห้าร้อยหรือไม่ก็สี่ร้อยกว่า
มัน ลองดูนะ พอปะ
เพราะว่าประมาณนี้พอไม่เกินจากนี้ละ
มันมัน เอ้ยเอ้ยเอาเกินเหรอ
เกินไม่เกินจากนี้ละ
มันมันทำไมเกินวะอ๋อรู้แล้วมันมีลูกไอ้นี้ด้วยลูกหนัก
ลูกหนักที่ไม่มีลูกหนัก
มันมีลูกหนักมันมีลูกหนักโอ้พัน
ไอ้เหี้ย จบแพ้นะครับไม่ได้เลยเลยอยากเล่นก็ไปลองหาดูที่ญี่ปุ่นถ้าเจอก็ลองเล่นดูสนุกสนุกบ๊ายบายมีของใหม่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะมันจะเป็นตู้แบบเหมือนหมุนๆนะใส่หนึ่งเหรียญแล้วก็โอกาสได้หนึ่งชิ้นเลยเว้ยเดี๋ยวเราจะเล่นตู้ละอันเดี๋ยวดูว่าจะได้ยังไงบ้างเริ่มจากตู้นี้ก่อนเดี๋ยวลองหยอดสิเขาบอกหยอดหนึ่งเหรียญแล้วก็กด อ๋อ อย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราดูเหรียญนี่เป็นยังไง เฮ้ยนี่ได้แล้วนี่นี่นี่ อ๋อ อืม ได้สองอันทีนี้หมดเราเจอตู้แปลกๆแล้วนี่ตู้เขาเรียกว่าปล่อยลูกลูกหินน่ะเราจะได้ของนะอันนี้เล่นให้ดูนะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเล่นให้ดูนะอ่ะนี่ปั๊บอ๋อลูกแก้วก็ไหลลง อ๋อ อ๋อถ้าลงร่องสี่ก็จะได้สี่ ลงร่องสองก็ได้สองอ่ะลงร่องหมุนอ่ะเราได้หมุนละอ่าได้หมุนแล้วก็กด spin ทีนึง เปิดได้อะไรโบนัสสี่ก็คือลงไปเรื่อยๆอย่างนี้อ่าเข้าใจแล้ว อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้หล่นมาอ๋อหล่นเพิ่มหล่นเพิ่ม เอ้ยได้หนึ่งแล้วเหลือเหลือแล้วนิดนึง อ่าได้แล้วหมดแล้วครับ โดเรมอนกับอะไรเนี่ยกล่องสุ่มอะไรใครรู้บอกหน่อยนะตัวนี้ใครรู้บอกหน่อยนะเล่นง่ายๆมาเล่นกันมา